มื้อนี้แม่น้องเล่สิแกงเขียวหวานเด้อมื้อนี้แกงเขียวหวานดอกกะหล่ำ เครื่องปรุงก็มี น้ำปลา แกงเขียวหวานพริกแกงเขียวหวานเนาะ ใบมะกรูด กะทิ ผัก แม่น้องเล่ใส่ผักอันนี้กับอันมะเขือยาว เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยเนาะ แม่น้องเล่สิเว้าไวๆเพราะว่า ฟ้าวเฮ็ดไวๆ เพราะว่าอันมันพอด บ่ได้เนาะ ขั้นแรกเลย ตั้งไฟ ใส่กะทิลงไป อุ้ยเสียงเคาะแม่ อันนี้อยู่คนเดียว สำหรับเฮ็ดกินคนเดียวเนาะบ่เฮ็ดหลาย แม่น้องเล่ใส่กะทิลงไป เติมน้ำจักหน่อยค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็ ใส่นี่ลงไป ใส่ลงไปผัด พริกแกง แม่น้องเล่สิใส่ใบมะกรูดไปจักใบผัดใส่นำกันให้มันหอม ตอนแล้วแล้วก็สิใส่อีกนะ เวลาไปไวๆค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปผัด ยุบใส่เลยล่ะ ล้างมือแล้วล่ะ ใส่ลงไปผัดแม่น้องเล่ก็สิใส่น้ำปลาตอนนี้เลย แต่ก็ขาดบ่ได้สูตรของแม่น้องเล่ติแม่น้องเล่มักปลาแดก เป็นน้ำยาลูกครึ่งกันแล้วกันเนาะ โอ้ย กล่องก็พอดบ่ได้มันสิได้ใส่บ่ล่ะปลาแดกนี่ เดี๋ยววางไว้ก่อน เปิดปลาแดกก่อนโอ้ย มันปิดแน่น ได้แล้วปลาแดกก็สิเทใส่เลยล่ะค่ะนี่ ตอนลงไปพอ เอาตอนมันออกมันสิมีกาก ใส่กระปุกคือเก่า พออัน เฮาอันให้เนื้อมันสุกแล้วเฮาจังเติมน้ำเนาะใส่กะทิใส่น้ำนี่ล่ะ แม่น้องเล่กัดมาผัดให้เบิ่งซื่อๆเติมน้ำใส่ผักกัดแล้วแล้ว เป็นอันเรียบร้อย ก็สิเฮ็ดให้นี่เวลามันสิไปโดนมันสินี่ เดี๋ยวสิเติมปลาแดกใส่ไหมอันนี้สูตรของแม่น้องเล่ ใส่ปลาแดกเนาะ สำหรับคนอันอีสานที่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดกินเด้อแม่น้องเล่น <coughs> มาผัดให้เบิ่งเราเตรียมใส่น้ำใส่หยังก็แล้วแล้วแล้ว ปึ๊บปั๊บ ข้าวเดียว เสร็จแล้ว